想到你我就空恨点酒，奢侈只会难言。
นะคะ มาเจอกับวาวาออนซอนนะคะ วันนี้จะมาทำกล้วยทอดแต่เสียดายแล้วนะคะ ว่าผสมไปแล้วนะคะ อย่างละถ้วยนะคะ มีแป้ง แป้งข้าวเจ้า ไม่ต้องดูข้าวแป้งข้าวเจ้าหนึ่งถ้วย แป้งมันนะคะ ครึ่งถ้วยแล้วก็ แป้งทอดกรอบถ้วยครึ่งนะคะ แล้วก็จะมีมะพร้าวนะคะเพิ่งขูดไปเสร็จแล้วนะคะ ขูดเรียบร้อยนี่ใช้แค่ตัวนี้ขูดนะคะ ใช้ตัวนี้ขูดเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่านี่นี่ก็คือกระต่ายของเราเองนะคะทำเองนะคะ สั่งได้นะคะตัวนี้นะคะ สนใจทักมานะคะ สั่งส่งถึงบ้านนะคะ แล้วก็เราก็คั้นเอาน้ำได้แล้วนะคะ พอคั้นเอาน้ำเราเก็บน้ำไว้ เอ่อไว้ทำอย่างอื่นหรือจะผสมต่อก็ได้นะคะ หรือไว้ทำขนมอย่างอื่นก็ได้นะ เก็บน้ำไว้แล้ว แล้วก็ น้ำมะพร้าวเราก็เก็บไว้แช่ตู้เย็นกินอย่างอร่อยด้วยค่ะลกไปหน่อยนะคะ อันนี้เราก็มาคั้น มาผสมเรียบร้อยนะคะ ผสมให้เข้ากัน แม่งเหี่ยละ แล้วถ้าทำไม่หมดแล้วก็แบ่งได้นะคะ แล้วก็แบ่งกันได้ อันนี้เราก็ผสมให้เข้ากัน แล้วเราใช้เกลือประมาณครึ่งช้อนนะคะ ช้อนโต๊ะครึ่งหนึ่ง นะคะ แล้วก็มีน้ำปูนใส เดี๋ยวรอ เดี๋ยวเราผสมน้ำปูนใส อันนี้เราจะแบ่งไว้ทำวันหลังนะคะ เพราะว่ามันเยอะเกินนะ น้ำตาลก็ถ้วยหนึ่ง ถ้าใครอยากหวานกว่านี้ก็ใส่ได้อีกนะคะ ใส่น้ำตาลได้อีก อันนี้เราผสมให้มันเท่ากันก่อน แล้วเราก็จะแบ่งไว้ วันนี้เราจะทอดกล้วยแล้วก็ ทอดเอ่อ อะไรอะทอดเอ่อ อะไรอะฟักทอง เออบึงอื้อบึงอื้อกสิว่าบึงอื้อกสิว่าจังไดเนาะคะ ก็เลยเอาฟักทองเดี๋ยวเราจะสอนวิธีหั่นนะคะ วันนี้เราผสมตัวนี้ก่อน ไป ผสมเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีหั่นฟักทองกันเลยไปอย่างนี้เลยนะคะ หั่นไว้ทอดนะ อ่า แล้วก็ค่อยไปคลุกทอดนะคะ ไม่ต้องหั่นบางมากแล้วก็ไม่ต้องหั่นหนามากนะคะ หั่นตามใจเราก็ได้ อยากหั่นแบบไหน อันนี้มันเล็กหน่อยนะคะ ก็ต้อง หั่นแบบเล็กๆนะ แล้วก็หั่นไปเลย แล้วก็เดี๋ยวเราก็จิ้มทอด แป๊บเดียวค่ะสุก แล้วทีนี้มาดูวิธีหั่นกล้วยทีนี้ โอเค หั่นนะ หั่นอย่างนี้เลยก็ได้ ไม่ต้องบางนะคะ แล้วก็ไม่ต้องหนา หั่นเป็นสามชิ้น หนึ่งชิ้น สองชิ้น สามชิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเราอยาก ถ้าทำขายแล้วก็หั่นสักสี่ชิ้นก็ได้ค่ะ มันจะได้ มันจะได้ประหยัดเนาะ ทำขาย ปึ๊บ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งตรงนี้จะเป็นสี่ชิ้น นะ ก็จะได้แล้ว แต่อันนี้ขอหั่นสามชิ้นแล้วกันนะ เพราะว่าทำทานเองนะคะ อ่าหนึ่ง ไม่ต้องบางมากนะคะ มันจะกรอบนอกนุ่มในสอง อ่า ได้แล้ว ดูเลย หอมนะคะ เราก็ทอดใบเตยก่อนนะจ๊ะ โอเค แล้วก็จะเอากล้วย โอ้กล้วยหัก กล้วยที่เราทอดลงไป ดูว่าเขานั่นหรือยัง จุ่มจิ้ม ทำไมล่ะ นางจะไม่ อ่านี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นฟักทองนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมฟักทองก่อน อืม กรอบนอกนุ่มใน แล้วพริกกล้วย อืม อร่อยมากค่ะ สุดยอดเลย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะทำอะไรนะคะ เจอกัน
想到你我就空恨点酒，奢侈只会难言。